กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องทุกคู่ทุกคนนะครับ วันนี้ทุกคนก็มาอยู่กับช่องเฮียโยพาแตกนะ ไม่พูดเยอะ เราจะเบ็ดทีละเท่าไหร่ เราถือมา500ทีละ10พอ วันนี้ก็มาอยู่กับเกมใส่เขียวนะ เขียวขจี ผมไม่รู้จักชื่อเกม ต้องไป search หา ขี้เกียจ อ่านไม่ออกในอังกฤษเราอะโลเทคโนโลยีนะ เฮ้ย เราได้6บาท เรากดไป10เราได้13มานะ มานะ เฮ้ย ได้ 1,350 เกมนี้นะครับ ผมมีความลับดีๆ มีคนแนะนำมานะ เยส รางวัลก้อนโตอ่ะ ทีนี้ก็จะไม่บอกนะครับว่าใคร อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์นะ กดติดตามช่องเราด้วย เฮียโยพาแตก เรามีกิจกรรมแจกเครดิตฟรีทุกวันนะ ทุ่มและ4ทุ่มนะครับ อย่าลืมฝากแชร์ให้คนอื่นมาติดตามด้วยนะ อะไรอ่ะ อีกหนึ่งตัวคืออะไรอ่ะ17คุณจะเพิ่มขึ้นหลังจากชนะรางวัลทุกครั้ง โอ้ยหมุนฟรี17ครั้งเลยเหรอ ก็เอาดิ ผมถึงมา500ผมคุ้มแล้วนะครับ กูก็เล่นเกมมานานแล้วนะ ไม่มีปอนเซอร์เข้าเลย ใช่ป่ะคนดู คนดูต้องให้กำลังใจผมด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดเข้ามาดูกันเยอะๆนะครับ ช่องเรามีแต่ความสนุกสนานเอาแป๊บเดียวกูได้60แล้ว ว้าว แม่ yes 82เว้ย เกมนี้น่าจะมานานแล้วนะครับ เฮ้ยได้600 คุ้ม เฮ้ย แตกดีเกิน เฮ้ยเกินปุยมุยอ่ะ เฮ้ย ยังเหลือหมุนฟรีตั้ง9ครั้งไอ้เหี้ย เฮ้ยตอนนี้ผมมีเงิน 4,500 น่าเท่าไหร่น่าเท่าไหร่เมื่อกี้เริ่มดูกดโทรศัพท์อยู่ <laughs> โทษโทษ396โอ้เกินปุยมุย เฮ้ยดีรอบสุดท้ายยังให้กู95บาทกำไรกูมาเต็มอ่ะ กด10อ่ะได้กำไร85โคตรคุ้มเลย เมื่อกี้ได้3,211บาทนะครับ ทำไมแม่ง มันโคตร fierce เกมเนี้ยแบบโคตร fierce fierce เกิน มาเราได้ 5,000 แล้วหรือว่าแม่ง เราจะเก็บไปเกมต่อไปดีวะ ใช่ปะ เอาไงดีอะ ปื้อ มา ได้1,000ผมจะไปแบบรวดเร็วนะ ในเมื่อเราได้เงินฟรีก็ กด เบ็ดละ100เดี๋ยวไม่มีตังค์ถอน กูกด100กูได้60อ่ะกูก็ไม่ได้กดเท่าไหร่หรอกนะ เอ้ย 18,000 yes yes โคกไป yes แม่ เฮ้ยถือมา500ได้18,000ไอ้เหี้ย ไม่อยากเชื่อตัวเองเลย เฮ้ย แล้วกูได้หมื่นอีกแล้วเหรอจริงไหมเนี่ย เฮ้ย โหไม่ใช่แหละเกมบักปะวะ เราพรุ่งนี้ก็จะมาทำการทดสอบใหม่เราจะสมัครยูสใหม่แล้วเรามาเล่นดูนะทุกคน ผมว่าไม่ใช่แหละ แตกดีเกิน เหี้ย เฮีย เฮีย 13,000ก็โอเคครับไม่พูดเยอะวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชม ไว้โอกาสหน้าเรามีคลิปอะไรสนุกมาติดตามได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่อง เฮียโยพาแตกด้วยนะ